เยี่ยม
เตรียมงานให้ดีเตรียมงานให้ดี
เรียบร้อยเรียบร้อย
นะหลังจากที่เราเคยทำ เอ็ม วี ให้ไททศมิตรไปแล้ว
ครับจานุ้ย
เชื่อไหมรับโทรศัพท์ไม่ไหวเลย
โอ้โทรมาชม
โทรมาด่าดิ ไอ้ทีมงานน่ะดีแต่บินโดรนน่ะโอ้โหมันก็พุ่งเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกพุ่งไปโดนกองล้มระเนระนาดหมด
พี่ไม่เข้าใจนะภาษากล้องเนี่ยเขาเรียกว่ามุมที่ผมถ่ายเป็นมุมดัด
ดัดจริตนะดิ เฮ้ยถ่ายดีก็ได้
แล้วจริตอะไรล่ะ
อ๋อดัด
เอางี้ดีกว่าว่าแต่ว่าวันนี้พวกพี่เรียกผมเนี่ยมารวมตัวกัน พี่มี เจ เอส พี เค ไลน์ใหม่
ใช่กูไม่ได้ทำมีหน้ากูสักอันไหมเนี่ยในเนี้ยมึงก็จะจัดกับพูดมั่ว
พี่พี่เรียกผมมามีโปรเจกต์อะไรพี่นุ้ย
คือพี่จะบอกเลยตอนนี้พี่จะมีโปรเจกต์แบบไลฟ์สดแบบเต้นแบบ battle กันน่ะไอ้นี่ก็เก่งไอ้นี่ก็เก่งเอา battle กันเลยใน TikTok กำลังได้กำลังมาเลยนะ
แข่งของขวัญเนี่ยพี่
เรื่องการเต้นเหรออาจารย์
เต้นไงเราได้ปะล่ะ
โอ้ยพูดเถอะพระคุณ เฮียอยู่ๆมายืนยั้งหน้าแม่ทั้งนั้น
เต้นได้น้อง
โอ้นุ้ยเรื่องการเต้นเนี่ยคุยกับพี่สิ
อันนี้เคยได้ยินเข้าหูมาบ้างสมัยก่อนมีโลกดนตรี
ใช่ไอเด็กคนนั้นแหละมันคือผมนั่นเองนะครับอาจารย์
โอ้เด็กในหนังไอ้ลองตะเลียอะไรน่ะ
ลองตาแรก
แป๊บพี่เหรอ
มีสติในการพูดจาหน่อยดิวะ
ลองดูนะส่งได้ส่งได้
แต่ห้ามนะห้ามอย่างนี้
ดูด้วยดูด้วยดิดูดูก่อนดิดูก่อน
มีกติกา
ไม่มีแล้ว
ห้ามอย่างนี้ห้ามอย่างนี้ห้ามอย่างนี้ไม่เอา
ไม่มี
เอาสเต็ปใหม่เลย
อ่า
โอเค เดี๋ยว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 ลืมอ่านจะบอกพอดีเลย
ฟังกูนะตอนเนี้ยข้าวของกูเนี่ยหมดเกลี้ยงในหัวแล้วนะ
ผมชอบที่พี่เต้นใน Party Rock อะ แอล เอ็ม เอฟ เอ โอ อะ
อ๋อ
ขอดูหน่อย
ประมาณนี้เลยกัน
ไม่ว่าเลยเขาอะเราลองดิ แล้วขอร้องอย่ามีท่านี้นะไอ้สัตว์ เยี่ยถีบเอวเคล็ดเลยนะมึง
ไม่มี
อ่าลองดู
แล้วก็อย่างงี้ไม่เอา นี่ไม่เอาแล้วก็ ไม่เอา อย่างงี้ไม่เอา
อ่า
ไม่เอา
แล้วกูก็ไม่เต้นแล้วทีเนี้ย
หนูไอ้ที่หนูเต้พี่อะที่เต้พี่ดูอะ
อ๋อได้ได้
เอออ่าลองดูดิ เฮ้ยแจ๊ด
ยืมไปเดียมา
ถ้าอย่างเงี้ยมึงดูพี่หลุย
ฮะ
พี่หลุย
พี่
หลุย
ครับ
จัดให้น้องชายดู
แต่มีกติกา
เอาอีกแล้วอ่ะเอาเลยอ่ะ
อันนี้ไม่เอา
ได้
เดี๋ยว
เรียกของเรียกของ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ยกให้เด็กๆเล่นมาแล้ว
เฮ้ย โอ้ย ถ้าอย่างนี้ต้องไมเคิลดึงกางเกงได้เลย
ได้เลย
เอ็นตัว
เอ็นตัว
หมุนวง โอ้ย เยี่ยม
เอาขึ้นเลย ไอเด็กที่เอาเอาขึ้นควายเขา ดึงขึ้น
เอ่อบอลถ้าพี่แก่เท่าพี่หลุยอย่าทำกับพี่อย่างนี้นะ
นี่พี่นุ้ย
ครับผม
วันนี้พี่ไม่ต้องห่วงนะ อุปกรณ์พวกผมลงมือทำกันเองเลยแล้วประจงประแจเตรียมให้เรียบร้อยด้วยแล้วเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเราได้แก้ไขทันไง
พูดถึงประแจกันอยู่เหรอคะพี่
ถ้าพูดถึงประแจผมใส่แว่นเลย
เชิญเลยค่ะ
ยังไงน้องเมย์
หนูขอแนะนำประแจบล็อกไฟฟ้าด้ามฟรีไร้สายคอยาวซีรีส์ Infinity ตัวนี้แรงบิด หนึ่งร้อยสิบห้า นิวตันเมตร มอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน และที่หัวบล็อกทำจากโลหะชิ้นเดียว ทนทานต่อแรงกระแทกสูง คอยาว หก นิ้ว พร้อมไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง ช่วยให้เข้าถึงมุมพื้นที่แคบได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ
แถมยังมาพร้อมกับสวิตช์ล็อก trigger นิรภัย ป้องกันการสตาร์ทเครื่องโดยไม่ตั้งใจ สวิตช์แบบเร่งความเร็วตามแรงกดทำให้สามารถควบคุมความเร็วรอบได้อย่างเหมาะสม แถมคอด้านจับยังทำจากวัสดุอลูมิเนียมหนา แข็งแรง และทนทานต่อแรงขันที่สูง ใช้ได้นาน รับประกันถึง ยี่สิบสี่ เดือนเลยนะคะ พอพัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างค่ะ
แหมของดีขนาดนี้นะฮะจัดมาให้พี่เลยนะครับจะเอาไว้ไปใช้ที่บ้านสวนสักหน่อยจัดมาเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีฮะ
เดี๋ยวหนูให้พี่เน่งสาธิตให้ดูนะคะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นลองสาธิตผมดูสักนิดนึงครับ
ตามใจแม่เจ้าเสร็จ
อันนี้ทำอะไรฮะ
สาธิตทำกัน
อันนี้ผมชอบ ถ้าเล่นข้ามเนี่ยผมจะมาโหโกรธคุณมาก อ้าวพี่เอ๋ยยังไม่กลับเหรอ
ละคน
อ๋อผมเหมือนกันเลย
เหมือนกันเฉย
โอเคขอบใจมากนะ
แล้วไงพี่นุ้ยเนี่ยสรุปไง
เดี๋ยวก็เตรียมพร้อมไงผมหามาแล้วที่สองคน
แจ่มป่ะพี่นุ้ย
สวยเลยหน้าปักหมุด Channel
โอ้ปักหมุด Channel
มีใครบ้างพี่
น้องบินน้องพลอย
โอ้ยเออ
รู้จริงอะเนี่ย
เดี๋ยวมึงเห็นมึงก็รู้ว่าอ๋อน้องมาได้ไง
เอางี้เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บพวกผมเนี่ยจะรอดูว่าพี่นุ้ยทักคนไหน
โอ้มันถูกก็พี่ติดต่อเองไม่รู้ได้ไง
อ่ะโอเค
มิ้นจ๋าพลอยจ๋ามาจ้า ใจเย็นเฮ้ยไอ้ตั๊กห้ามดิใจเย็นเฮ้ยใจเย็นไอ้ตั๊กห้ามดิ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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 พี่
ฮะ
คนไหนมิ้นคนไหนพลอย
โอ้โหมิ้นเป็นไงอุ้ยขาวขึ้นเยอะเลยมิ้นอะ พี่โทรไปหนูไม่เคยปฏิเสธงานพี่เลยน่ารักมากเลย น้องพลอยเป็นไงสบายดีนะ
ค่ะพลอยสบายดีค่ะ
พี่โทรไป
พี่บอลใช่ไหม
อืมพี่บอลอยู่นู่น
อ๋ออันนี้พี่ตั๊ก
น้องไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยหนูใช่ไม่ใช่บอกพี่ด้วยนะ เดี๋ยวจะเรียกกันทั้งรายการมันจบ
มิ้นค่ะ
ใช่มิ้นค่ะ
มิ้น
พลอย
พลอย
พินมอยพลอย
มิ้น น้องตลก น้องเป็นคนตลกรู้จักดุยนี่น้องมิ้นนี่น้องพลอยมาคู่กันเอางี้นะเดี๋ยวใครมีท่าแล้วก็ทีเด็ดหรืออะไรนู่นนี่นั่นก็แข่งกันได้เลยนะ
แต่ดูแล้วเนี่ยพลอยเนี่ยเต้นเก่งเพราะคุณตั๊กเนี่ยให้ผมดูคลิปเต้นตลอด
ใช่ใช่
รอหนูเต้นยังไง
หนูเชื่อไหมว่าวันประชุมเนี่ยเฉพาะคลิปหนูเต้นเนี่ยเป็นสิบรอบที่พี่ดู
เฮ้ยเดี๋ยวขอถามมันนะช่วงช่วงพี่คุยกันผมมองสะดือเขาได้เขาไม่ว่า
ได้
ได้เพราะปกติน้องเป็น
สายเต้นอยู่แล้ว
สายเต้นและสายเซ็กซี่
เอางี้เดี๋ยวพี่ขึ้นไลฟ์ปุ๊บเนี่ยใครได้ของขวัญปุ๊บคนนั้นก็เต้นแต่คนยังไม่ได้ยืนดูเขาเต้นก่อนโอเคไหม
โอเคค่ะโอเค
ใครได้ของขวัญเยอะที่สุดเป็นผู้ชนะเตรียมของขวัญไว้นะใครอยากจะให้อะไรปุ๊บ
ยังไม่ได้ทันได้เต้นเลยนะคะ
อะไรฮะ
ยังไม่ทันเต้นเลยนะคะ
ให้ก่อนไงครับ
เออจริงเหรอคะขอบคุณค่ะ เบาๆ
อ่ะอ่ะไปตักดอกเลย
หัวใจเอาเลย
ว้าย พี่ยังปะเนี่ย
เครื่องดูดความคิดเขาเป็นอะไรอย่าง
เนี่ยให้แต่ไอ้พลอยเต้นเต้นเต้นเนี่ยหนูก็สามารถเซ็กซี่ได้นึกออกไหมเออนี่เอาเพลงแบบมันเลยเมื่อกี้ขอโชว์สเต็ปแดนเปิดฟ้าเหมาหมดเลยได้ไหมพี่
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้เลยค่ะ
ไม่เขาก็ได้ของเยอะไงก็ให้เขาเต้นก็ถูกแล้วไง
โอ้หนูทำได้เด็ดกว่านี้ เพราะหนูว่าเด็ด
เด็ดเด็ด
อะไรคืออะไร
อ๋อ
เด็ดคืออะไร
อ๋อเซ็กซี่ได้กว่านี้เหรอ
ได้กว่านี้
แล้วไปกักไว้ทำไมเมื่อกี้ก็ออกมาเต็มๆเลย
ของแบบเนี้ยมันต้องค่อยๆเปิดเออ
เอาแล้วของที่งี้พวกพี่ก็ต้องจ่ายตังค์นะ
พอเราถ้ามันจะใช่อ่ะมันก็ใช่สิคะพี่
เอางั้นหนูเหมาเองแล้วกันนะ
หนูเหมาเลยหนูขอเหมา
ได้ให้เขาคนเดียวเลยนะ
ให้หนูคนเดียวเลย
อามิ้นคนเดียวเลย
เซ็กซี่เซ็กซี่
เฮ้ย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 ลูก ไปเลย
เอาหนูต่อเลยต่อเลยอ่า
เดี๋ยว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 มิ้นถ้ามันไม่ไหวก็พอได้นะลูก เราก็ยอมยอมเพื่อนบ้างเอ๊ะให้อะไรอ่ะ
ของขวัญน่ะ
ของขวัญแล้วเกี่ยวอะไรคุยอ่ะ
ขวัญชอบเป่าคุยขวัญชอบเป่าคุย
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ